เอา มื้อนี้มาเบิ่ง ย่างมายอดคนละ บ่มีโอกาสได้ บ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับสละจักเทื่อ สละนี่ปลูกปี 64 เอาลงดินเมื่อวันที่ 14 เดือนกรกฎา นี่มันก็ได้ 2 ปีจักเดือนแล้ว นี่ 2 ปี 2 ปี 4 เดือนเนาะ 2 ปี 4 เดือนแล้ว สภาพของ 2 ปี 4 เดือน ก็แทงหน่อขึ้นมา แทงหน่อขึ้นมาหลายหน่อละ ต้นนี้ก็สูง สูงแล้วครับ นู่น ตั้งแต่แล้งมานี้ ตั้งแต่ฝนหยุดตกมานี้ บ่ได้ให้น้ำจักเที่ยว อย่าบ่จักมื้อ อย่า เพราะบ่มีเวลา ยังบ่มีเวลาน้ำใส่เติม ใส่ร่องโคนไอ้สละอินโดเชียว ต้นนี้ก็ออกหน่อ มีหน่อหนึ่ง ต้นนี้ก็มีหนึ่งหน่อ เราเบิ่งว่ามันจักปีมันค่อยได้ผล เพราะเราเอามา เพิ่งมาทดลองปลูกครั้งแรก พันธุ์ อันนี้มันเป็นพันธุ์กุลาปาเซะ สั่งมาจากจังหวัดระนองนะ เพราะระนองเขาสั่งนำเข้ามาจากอินโดนะ แต่ละต้นก็เริ่มมีหน่อออกมา หน่อออกมาหลายแล้ว ช่วงต้นปี บ่แม่นต้นปี ต้นปีแม่นละ ต้นปีนะ เอาอันตุ่มมาห่อไอ้หุ้มไอ้ใส่เหง้ามันไว้ แล้วก็แยกไปไว้ ปลูกได้สองต้น อันนี้หน่อหลายจังเนี่ย ต้นนี้นะ ต้นนี้หน่อเยอะ หนึ่ง สอง สาม สามหน่อ สี่หน่อ สั่งมาลงครั้งแรก 40 ต้น ต้นละ 150 ต้นน้อยๆ ประมาณสัก 15 เซน ประมาณ 15 เซนนะ ความสูงนะ ต้นนี้ก็หน่อเยอะ หลายหน่อเลยต้นนี้นะ หลายหน่อเลย ต้นนี้ก็หลายหน่อ ก็เป็นใบแฉกแล้ว เป็นใบหางนกแล้ว ในภาพรวมๆ ของสละ ปลูกนี่ประมาณได้ 2 เมตร 2 เมตรกว่าบ่ ประมาณ 2 เมตรกว่านะ คิดผิด พอไปเห็นต้นใหญ่เขาแล้ว ไปเห็นต้นใหญ่เขาแล้ว เพิ่นปลูก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รักษา เพิ่นปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ กอบ่ใหญ่ปานกอไผ่เอาเลย ตัวนี้ก็ต้นใหญ่จังเนี่ย เพราะตัวนี้ ตรงนี้นะมันดินร่วม เอาน้ำใส่บ่เต็มจักเทื่อ เปิดน้ำใส่บ่เต็ม มีตัวนี้กับตัวนั้น เปิดน้ำใส่บ่เต็มจักเที่ยว เพราะน้ำมันซึม มีประมาณ 40 ต้น แต่ว่ามีสองต้นที่บ่สมบูรณ์ อยู่โซนมุมนั้นนะ อยู่ข้างนั้นนะ อยู่แถวที่สามนะ สองต้นแรกนะ เพราะเป็นหยังก็บ่รู้ บ่ค่อยสมบูรณ์ บ่ใหญ่คือหมู่ แต่พวกนี้เสมอ เสมอกันเบิดนะ ต้นใกล้เคียงกัน ความสูงความใหญ่ก็ได้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน แถวนี้คือกัน ความสูงความใหญ่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันอยู่ รอเบิ่ง พอช่วงเข้าพรรษาก็เป็น 3 ปีเต็มละ ว่าเห็นในคลิปบางคลิปนะว่า มันจะประมาณ 4 ปีได้ผล 4 ปีก็เริ่มออกดอกแบบนี้นะ นี่ บ่ได้เปิดน้ำใส่ เพราะบ่มีเวลาเปิดเลย บ่มีเวลามา พอเฮาใส่แล้ว ใส่ยางลาก ใส่สายยางลากมา เปิดใส่เป็นต้นเป็นต้น บ่รู้จักว่าจักนาที แต่ว่าให้มันเต็ม เต็มตรงเบ้าตรงนี้นะ เปิดน้ำให้ใส่ให้เต็ม ให้มันเจิงเลย แล้วค่อยย้ายไปต้นใหม่ อันนี้คือแยกแขนงมา แยกแขนงมา อันที่ไปห่อตุ้มไว้ปีเมื่อกี้นะ ต้นปีนะ แล้วเอามาลงได้ประมาณจักเดือนแล้ว ประมาณ 3-4 เดือนนี้นะ แต่ว่าต้นนี้บ่สมบูรณ์เลย พอเอามาเป็นเงาๆ ออกมาทีแรกนะ แต่ว่าก็เริ่มแทงแล้วละ นี่ เริ่มแทงขึ้นมาใหม่แล้ว นี่ตัวยอดนะ ได้แทงยอดขึ้นนี่คือ ยอดนี้ขึ้นกะ ต่อไปก็สบายแล้ว คิวไหวอยู่ปะนี่นะ ว่าแต่ให้น้ำบ่ขาดน้ำจักหน่อยช่วงหน้าแล้งนี้ พอต่อไปมันแล้งหลายแล้ว เอาน้ำมาใส่เทื่อละถัง เทื่อละถังก็พอ บ่ไหว ตั้งแต่นี้ก็หยอดกรดบ่แล้วค่ะ ต้องหยอดกรด แต่ละมื้อก็บ่าย 2 บ่ายโมง บ่าย 2 โมงค่อยหยอดกรดเสร็จเรียบร้อย นี่แหละ ยาง ได้ปลูกในร่องยาง ยางนี้ก็ปลูกปี 47 ยางนี้ปลูกปี 47 เนี่ย สละอินโดนี่มาปลูก เพิ่งมาปลูกปี 64 เริ่มต้นปลูกปี 64 เพราะสั่งเม็ดมา สั่งเม็ดมาเดือนธันวาบ่ เดือนพฤศจิกา สั่งมาเดือนพฤศจิกา ก็มาปลูก ก็มาชำไว้ถุง ชำใส่ถุงไว้ อยู่ โอ้ หลายเดือน 6 เดือน 7 เดือนนะ ค่อยได้มาลงดิน ตอนเอามาลงดินก็เป็นหาง เป็นหางนกนะ เอิ้นหางนก เป็นใบแฉกแล้ว เป็นใบแฉก ใบแรก ก้านแรกก็เอามาลงปลูกเลย รอเบิ่งว่ามันจะได้ผลไหม มันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าพันธุ์นี้นั้นบอกว่ามันบ่ได้อันนั้น บ่ต้องไอ้ผสม เพราะมันเป็นดอกสมบูรณ์เพศ นี่โซนภาคอีสานก็เห็นมีแต่ไอ้พันธุ์สายน้ำผึ้ง เพชรน้ำผึ้งหยังพวกนี้นะ น้ำก็ระบบน้ำบ่มีดอก นั่นดอก เฮาใส่น้ำประปานี่เปิดใส่ เฮาบ่กล้าปลูกหลายพร้อม เพราะว่ามันบ่มีระบบน้ำ นี่ หน่อก็ออกมาแล้ว ตัวนี้ก็ได้ บ่แน่ดอก ปีหน้านี่อาจจะไอ้เฮ็ดตุ้ม เอาตุ้มมาใส่เหง้า แล้วก็ได้ขยายเพิ่มอีก เพราะว่าเขตทางเมืองเลยยังบ่มีเทื่อ บ่เห็นเจ้า มันบ่เห็นมีในขายในตลาดเทื่อ พวกหมากสละนี่นะ มีแต่สละไทยเฮา สละอินโดยังเลย ยังไม่เคยเห็นเลย มีแต่สั่งทางออนไลน์มากินแค่นั้น อันนี้ก็ โอ้ นี่ก็แหน่ง ขะแหน่งหน่อมันได้แล้วนะ ตัวนี้นะ บ่ได้ ปีหน้านี่ต้องแยกหน่อเพิ่ม ปลูกเพิ่มอีก เพราะว่าเห็นเพิ่นลงคลิปลงหยังนะ หน่อสละพวกนี้นะ หน่อละ 400 500 โอ้ แพงจัง แพงมาก ไม่ไหว เราซื้อไม่ไหว แค่พันธุ์ที่เอามาปลูกครั้งแรก หน่อละอะไร หน่อละ 150 ก็ถือว่าแพงแล้ว แต่ว่าพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ที่บ่ต้องผสม เป็นพันธุ์ที่ดอกสมบูรณ์เพศในตัวของมันเองเลย ครั้งแรกนะบ่เคยกินหรอก เห็นในคลิปแล้วก็ชอบเลย เห็นที่เขารีวิวแล้วก็ชอบเลย แล้วก็สั่งเอามาปลูกเลย บ่มีเวลาเลย โซนทางเมืองเลยจักมีหรือบ่มี เพราะว่าบ่เห็นคลิปทางเมืองเลยเลย มีแต่เห็นคลิปทางไอ้หยังเกาะ ทางสกล ทางอุดร ทางภาคอีสาน จังหวัดอื่นนะ จะมีแต่คลิปทางอื่น แต่ทางเมืองเลยไม่มี ลองปลูกเบิ่ง แต่พันธุ์นั้นนะ เพิ่นมีแล้วอยู่บ้าน อยู่ทางเมืองเลย บ้านเฮานี่มีอยู่ แล้วก็ได้กินแล้ว แล้วก็ไปเบิ่งสวนเพิ่นพร้อม กอบักใหญ่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตกแต่งอิหยัง ขนาดกอไผ่หั้นนะ ขนาดกอนะ พอแหนงหยังเพิ่นก็ ขะแหนงเพิ่นก็บ่ได้ฟัน บ่ได้แต่งอิหยังเลย ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆ เพราะเพิ่นบ่ได้สนใจปานใด เพิ่นได้มาปลูกก็ปลูกซื่อๆ โอเคแล้วครับ ขอบคุณครับที่คนที่มา เข้ามาดู แล้วก็ถ้ามีผู้ใดมีอะไรแนะนำดีๆ คำแนะนำดีๆ ก็แนะนำด้วย เพราะว่าปลูกครั้งแรกมือใหม่ ขอบคุณครับ